ค่ะพบกับน้องบัวนะคะกับช่อง Fordbouy นะคะก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะช่อง Fordbouy ให้ด้วยนะคะและวันนี้ค่ะคลิปนี้นะคะบ๊วยจะมานำเสนอวิธีการเปิดประตูท้ายรถนะคะของ Everest Next Gen คันนี้นะคะวิธีการเปิดรถนะคะว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะที่จะติดง่ายนะคะหรือว่าเปิดง่ายนะคะไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่1ค่ะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิธีที่2ค่ะ กันที่วิธีที่3ค่ะ ต่อกันที่วิธีที่4ค่ะ วิธีที่5ค่ะ ไม่ติดค่ะ วิธีที่6ค่ะ
มีอะไร
เปิดประตูท้ายหน่อย เปิดได้ค่ะต่อกันวิธีที่7ค่ะ ไม่ติดวิธีที่8ค่ะ ไม่เปิด เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิธีการเปิดท้ายรถของ Everest ชอบวิธีไหนกันบ้างคะยังไงคะอย่าลืมกด subscribe นะคะคอมเมนต์นะคะบอกวิธีอื่นๆได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบัวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ